สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศ อยู่หมู่ร้านหมูกระทะครับพี่น้อง เป็นตากินครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ก็ห่างหาย โดนแล้วครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิป เพราะว่าก็ หลังจากตัดอ้อยมาครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับ เป็นอยู่ตอนนี้นั่งอยู่ซุ้มครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นซุ้มซุ้มส่วนตัวครับ ผู้ใดอยากมาก็ มาได้ครับพี่น้อง ร้านเพิ่นตั้งอยู่คำม่วงครับ ทางสิมาบ้านโพน ครับพี่น้อง ร้านหมูกระทะ คำภู ครับพี่น้อง ตั้งอยู่อำเภอคำม่วงครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง พลิกครับพี่น้อง ข้างหนึ่งก็ถือกล้อง ข้างหนึ่งก็พลิกเนื้อย่างครับ บ่ได้เอาขากล้องมาครับพี่น้อง คิดอยากครับพี่น้องก็เลยมา กินครับบ่ได้กินโดนแล้ว บรรยากาศร้านหมูกระทะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นที่ครับที่ว่างเปล่า บรรยากาศลมทางลมพอดีครับพี่น้อง มีเสียงไก่ขันก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ คนก็ หลายครับ ลูกค้าเพิ่นหลายอีหลีครับ เต็มร้านครับพี่น้อง คันผู้ใดอยากเข้าซุ้มคือจั่งผมอยู่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ ต้องรอคิวครับ อยากกินซุ้มแบบส่วนตัวครับพี่น้อง ก็ต้องรอคิว หน่อยหนึ่งครับ ครับผมก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้แล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ